รถจักรยานยนต์ชนิดที่ใช้แข่งวิบากประมาณ50คัน วิ่งเกาะกลุ่มตามกันเป็นรูปงูกินหางอยู่บนถนนสายฉวางล่อนพิบูล ชายฉกรรจ์ผู้ขับขี่ทุกคนใส่กางเกงยีนสวมเสื้อแจ็คเก็ต หนังศีรษะ แทนที่จะมีหมวกกันน็อกสวมป้องกันอุบัติเหตุเหมือนกับนักขับขี่รถจักรยานยนต์ทั่วๆไป กลับมีเพียงแว่นแบบนักแข่งรถล้วนติดอยู่เพียงอันเดียวบนหน้าผาก มีเศษผ้าสีแดงสลับดำผูกคาด แล้วรวบมัดทรงผมปล่อยชายเอาไว้เบื้องหลัง มองเห็นเศษปลายผ้าปลิวสะบัดตามลมในขณะที่รถวิ่งอย่างถนัดชัดเจน ท่อไอเสียที่ดัดแปลงเจาะทะลวงแล้วเสริมอุปกรณ์บางชิ้นเข้าไป เมื่อเวลาเร่งเครื่องยนต์จึงเกิดเสียงคำรามกึกก้องอย่างน่ากลัว และเมื่อรวมจำนวนรถทั้ง50คันเข้าไปด้วยแล้ว มันก็เลยทำให้ถนนสายฉวางล่อนพิบูลอึกทึกครึกโครมดังสนั่นหวั่นไหว ได้ยินไปไกลไม่น้อยกว่า 2-3 กิโลเมตรขึ้นไปและก็เป็นที่สนใจแก่บรรดารถลาทุกคัน รถที่วิ่งสวนทางผ่านไปอย่างชนิดต้องเหลียวหลังกลับมามองดูด้วยความตื่นเต้น เพราะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลายต่อหลายคนใช้วิธีการขับขี่แบบโลดโผนด้วยการนอนราบลงไปบนอานให้หน้าอกแนบอยู่กับถังน้ำมัน ส่วนลำตัวนอนยาวเหยียดไปจนกระทั่งถึงเบาะท้าย แล้วใช้มือทั้งสองประคองแฮนเดิล บิดคันเร่งห่อตะบึงตามกันไปอย่างชนิดไม่มีความเกรงเกรงใดๆทั้งสิ้น ผู้ขับขี่บางคนก็ผาดโผนและบ้าเลือดหนักขึ้นไปอีกด้วยการเสี่ยงตายขึ้นไปยืนเลี้ยงตัวอยู่บนอานรถโดยไม่เกรงกลัวว่าจะตกลงมาคอหักตาย ปากก็ส่งเสียงตะโกนร้องด้วยความคึกคะนองเหมือนกับจะเป็นเจ้าถนนอยู่ในที มันเป็นเวลา 5 โมงเย็นเศษๆอันเป็นระยะแดดล่มลมตกพอดี แสงแดดอันแผดกล้าซึ่งส่งประกายระยิบระยับมาตลอดทั้งวันอ่อนแสงลง จนมองดูถนนล่มลื่นสบายตาไปทั้งสายพอจวนจะถึงทางแยกเบื้องหน้าชายฉกรรจ์คนที่ขี่รถจักรยานยนต์นำอยู่หัวขบวนก็เปิดไฟสัญญาณเหลียว แล้วลดความเร็วผ่านรถเหลียวจากถนนวิ่งเข้าไปในซอยถนนลูกลัง โดยมีขบวนรถจักรยานยนต์อีก49คัน ซึ่งขณะนี้ผู้ขับขี่ทุกคนต่างยุติการขี่แบบผาดโผน ลงมานั่งบนอานตามปกติขับตามไปเป็นงูกินหาง ไม่ถึง15นาทีก็มองเห็นเนินเขาที่ไม่ค่อยจะสูงเท่าใดนักตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านซ้ายมือของเส้นทางชายฉกรรจ์คนที่เป็นหัวหน้าทีมก็ยกแขนซ้ายชูขึ้นเหนือศีรษะ พลางชี้ขึ้นไปบนยอดเขาด้วยความหมายเหมือนกับจะให้รถจักรยานยนต์ทุกคันแล่นขึ้นไปจอดบนยอดเนินอยู่ในที แล้วบิดคันเร่งผ่านรถคู่ชีพวิ่งไปตามเส้นทางแคบๆนำทางขึ้นไปเป็นคนแรก ไม่ถึง10 นาที รถจักรยานยนต์ทั้งหมดก็แล่นขึ้นไปจอดเป็นแถวหน้ากระดานเรียงเดี่ยวอยู่บนถนนที่ลาบบนยอดเนินซึ่งออกจะกว้างขวางพอสมควรอึดใจต่อมา เครื่องยนต์ของรถทั้งหมด50 คันก็ถูกดับเครื่องยนต์เงียบสนิทอย่างพร้อมเพรียงกัน เติมน้ำมันอะไร ชายฉกรรจ์คนที่มีลักษณะท่าทางจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มคนทั้งหมดออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงหนักๆพอขาดคำกลุ่มผู้ขี่รถจักรยานยนต์ทั้งหมดก็กระวีกระวาดลงมาจากรถ แก้มัดถุงผ้าใบ2ถุงที่ห้อยติดอยู่คนละข้างของท้ายรถซึ่งบรรจุถังน้ำมันอะไหล่ในจำนวนที่พอกับถังน้ำมันประจำรถพอดีพอดี หลังจากถ่ายน้ำมันจากถังอะไหล่ซึ่งทำด้วยถุงพลาสติกชนิดหนาลงไปในถังน้ำมันของรถแต่ละคันจนเต็มปลีแล้ว ชายฉกรรจ์ท่าทางที่เป็นหัวหน้าก็ออกคำสั่งขึ้นมาอีกเป็นคำลบที่สอง นั่งเตรียมพร้อมอยู่บนรถเราจะเริ่มแผนปฏิบัติการตอน 18:30 น.กลุ่มชายฉกรรจ์ต่างรีบขึ้นไปนั่งคล่อมอยู่บนอานด้วยท่าทางรีบร้อน และก็เป็นที่น่าสังเกตว่านักขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งหมดเย็บริมฝีปากตัวเองนิ่งสนิท ไม่มีการพูดคุยหรือหยอกล้อเหมือนอย่างครั้งแรกๆที่ขับขี่อยู่บนถนนใหญ่แต่อย่างใด สายตาทั้งคู่ต่างจ้องมองลงไปที่ตีนเนินซึ่งมองเห็นเรือนโลงลักษณะเหมือนกับโลงมหรสพประเภทลิเก หรือไม่ก็เวทีรำวงตลอดจนจอภาพยนตร์ขนาดใหญ่หนึ่งจอตั้งตระหง่านอยู่ลิบๆเบื้องล่างอย่างถนัดถนีพอสมควรเสียงเพลงลูกทุ่งจากเครื่องขยายเสียงดังลั่น มันเป็นเพลงใหญ่ก็ตายไม่ใหญ่ก็ตายที่มีเนื้อร้องเหมือนกับจะสั่งสอนพวกมนุษย์ที่ชอบเบ่งทั้งหลาย ว่าจุดจบของคนเรามันก็คือความตายเท่านั้น ไม่ว่าจะใหญ่คับฝาหรือเล็กกระจ้อยล่อยเท่าธุลีดิน มันก็ต้องตายทุกคน แต่ยังไงยังไงคืนนี้มึงต้องหัวขาดแน่ๆไอ้เศรษฐีหน้าเลือดไอ้โนลาพรวน ชายฉกรรจ์ลักษณะท่าทางซึ่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้ง50 คัน ซึ่งขณะนี้นั่งคล่อมอยู่บนอานรถที่จอดอยู่หน้าแถวของขบวนรถจักรยานยนต์ทั้งหมดกล่าวคำอาฆาตต่อหน้าบุคคลเจ้าของนามโนลาพลวน โดยกล่าวหาว่าเป็นเศรษฐีหน้าเลือดด้วยสีหน้าเหี้ยมๆดวงตาที่จ้องมองดูอาณาบริเวณซึ่งเป็นที่ราบของเนินเขาซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานแสดงมหรสพนานาชนิด บังเกิดแววขุ่นคลักเหมือนกับผีตายโหงดวงอาทิตย์เพิ่งจะลับเหลี่ยมเขาไปอย่างสดๆร้อนๆ พอตีนฝาปิดสนิท แรงไฟซึ่งเกิดจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าณบริเวณงานก็ผุดพลาวขึ้นมาสว่างเรืองไปหมดทั้งอาณาบริเวณ นีออนหลากสีจากเวทีรำวงดูเหมือนจะเป็นจุดเด่นและมองเห็นถนัดถนีกว่าโรงมหรสพอื่นๆและยิ่งทางเวทีส่งนางรำแต่งตัวชุดอาบน้ำออกมาเรียงรายกันสลอนอยู่บนม้ายาวข้างๆขอบเวทีด้วยแล้วมันก็ทำเอาไอ้หนุ่มจากหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ไม่ห่างจากล่อนพิบูล ซึ่งเดินทางเข้ามาเที่ยวชมงานต่างเกลเข้าไปยืนดูโฉมหน้านางรำแต่ละคนใกล้ๆขอบเวทีให้แน่นขนาดไปหมด โลงลิเกและโลงมโนราต่างก็โหมโลมกันเสียงอึกทึกครึกโครม จอหนังตะลุงซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปด้านในสุดของบริเวณงานเปิดไฟสาดจอมองเห็นไอ้แก้วไอ้ทองปรากฏอยู่บนจอแผ่นผ้าอย่างถนัดตา พ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย รีบๆกินข้าวเย็น แล้วแต่งตัวจูงลูกจูงหลานมาชมมหรสพที่โนราพลวนเศรษฐีใจบุญจัดขึ้นเพื่อหาทุนสมทบทุนสร้างอุโบสถให้แก่วัดป่าเลไล เสียค่าผ่านประตูเพียง5 บาท แต่พ่อแม่พี่น้องจะได้บุญกุศลสนุกสนานไปในตัว และใครๆที่มีความตั้งใจจะบริจาคสมทบทุนสร้างอุโบสถเพิ่มเติมอีกก็เชิญร่วมบริจาคที่กองอำนวยการได้ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกอยู่แล้ว ขอเชิญได้เลยครับ โฆษกประจำงานขึ้นมาพูด ซึ่งดูเหมือนจะใช้เครื่องขยายเสียงจำนวนวัตต์มากกว่าเครื่องขยายเสียงจากโรงมหรสพต่างๆที่แสดงในงาน พูดเชิญชวนชาวบ้านที่ขณะนี้ต่างอุ้มลูกจูงหลานหลั่งไหลเข้ามาในงานมองดูหนาตาขึ้นทุกที ทั้งที่ดวงตะวันตกดินไม่กี่มากน้อย ไอ้โฆษกมันเข้าใจพูดนะลูกนะ ชายวัยเฉียด50 ปีไม่เท่าไหร่ แต่ทว่าหน้าตาและท่าทางยังกระฉับกระเฉงกว่าวัยอันแท้จริง หันไปพูดชมโฆษกกับหญิงสาวหน้าตาสวยผุดผาด อายุอานามยังคงจะไม่ถึงเบญจเพสซึ่งยืนอยู่ข้างๆด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบไปด้วยผลบุญ ก็พ่อคนนี้หากินกับการทอดผ้าป่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ดาวเข้าเมืองที่ไรเห็นโฆษกของพ่อคนนี้ตั้งโต๊ะรับบริจาคสมทบทุนทอดผ้าป่าทุกที เขาก็ต้องมีคำพูดที่สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้เป็นธรรมดา มันว่าพ่อเป็นเศรษฐีใจบุญ ชายวัยกลางคน ซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่เปิดเผยแล้วว่าชื่อโนราพลวนหรือเศรษฐีพลวน พระเอกมโนราผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีต แต่เมื่อเปลี่ยนอาชีพมาทำกิจการค้าขายจนร่ำรวยก็เลยเลิกอาชีพมโนรา พูดถึงสมญานามเศรษฐีใจบุญที่โฆษกตั้งให้กับลูกสาวแสนสวยเจ้าของนามน้องดาว ซึ่งเพิ่งจะสำเร็จจากโรงเรียนนาฏศิลป์ที่กรุงเทพมาอย่างสดๆร้อนๆด้วยความภาคภูมิใจ แต่ชาวบ้านเขามักจะนินทาคุณพ่อว่าเป็นเศรษฐีหน้าเลือดอยู่บ่อยๆ ลูกสาวพูดเหน็บถึงความหน้าเลือดของพ่อตัวเองขึ้นมาอย่างทีเล่นทีจริง ไอ้ปากหมาตัวไหนเป็นคนพูด ดาวลองบอกพ่อหน่อยสิ มโนลาพลวนโพล่งถามลูกสาวออกมาด้วยท่าทางฉุนจัด ดาวได้ยินมากับหู ถ้าพวกนั้นเขารู้ว่าดาวเป็นลูกของพ่อแล้วก็พวกเขาจะต้องช็อกตายแน่ๆ อย่าไปสนใจเลยค่ะคุณพ่อ เขาจะว่าพ่อของดาวเป็นคนยังไง ดาวก็ไม่สน ดาวรักพ่อค่ะ น้องดาวพูด พลางกอดแขนพ่อแน่นเหมือนอย่างจะเอาใจ และไม่ให้คิดถึงเรื่องราวอันไร้สาระนั้น และพร้อมกับหันไปทำตาเขียวๆกับกลุ่มชายฉกรรจ์หน้าตาเหี้ยม 6-7 คนที่เดินตามมาอย่างชนิดไม่ยอมห่างนั้น ปากก็พึมพำออกมาด้วยท่าทางไม่พอใจ หนูเกลียดขี้หน้าพวกมือปืนของคุณพ่อ จะไปไหนทีก็เดินตามเหมือนกับจะคุ้มกันเจ้านาย ลูกอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยนา พวกนี้มันรักและซื่อสัตย์และพร้อมที่จะตายแทนพ่อได้ตลอดเวลา มันรักพ่อมันต้องตามคุ้มกันให้พ่อสิลูก มโนลาพลวน ห้ามไม่ให้ลูกสาวไปยุ่งกับมือปืนอาชีพ ซึ่งทำหน้าที่คุ้มกันตัวเอง โดยอ้างว่าพวกมือปืนดังกล่าวมีความจงรักภักดีต่อเขาอย่างชนิดตายแทนได้ คาดว่าพวกมันรักเงินของพ่อมากกว่ามั้ง แต่น้องดาวอดที่จะพูดเหน็บกลุ่มมือปืนของพ่ออีกต่อไปไม่ได้ มโนลาพลวนจึงตัดบทด้วยการชวนลูกสาวไปดูการละเล่นมโนลา ที่ในอดีตตัวเองเคยแสดงเป็นพระเอกมาแล้ว เหมือนกับจะเอาใจลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอยู่ในที ดูเหมือนมโนลาจะแสดงละมั้ง เขาว่าพระเอกคณะนี้มันหล่อลากเลือด ไปดูกันดีกว่าลูก จากนั้นอดีตพระเอกมโนลาเก่าเจ้าของนามมโนลาพลวนก็จูงแขนน้องดาวลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเดินตรงไปที่วิกมโนลาทันที ปรากฏว่าที่หน้าวิกมโนลามีกลุ่มประชาชนยืนออกันแน่นไปหมด และก็เป็นที่น่าสังเกตว่า คนดูเกือบค่อนจำนวนเป็นผู้หญิงที่ตั้งใจจะมาชมความหล่อลากเลือดของตัวพระเอก ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองนครศรีธรรมราชในขณะนั้น น้องดาวแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเมื่อมองเห็นพระเอกมโนลากำลังไล่ลำอยู่บนเวที มีใบหน้าหล่อเหลาเหมือนกับพระเอกหนังก็มิปาน แถมในตายังมีแววเจ้าชู้ขนาดเธอยืนอยู่กับพ่อแท้ๆ พระเอกมโนลาก็อาศัยจังหวะที่พ่อของเธอหันหน้าไปมองที่อื่น ยักคิ้วข้างเดียวให้เธออย่างจงใจ เล่นเอาน้องดาวต้องสะบัดออกมาดังๆด้วยความลืมตัว ทะลึ่งอีตาบ้า ใครใครมันทะลึ่งกับลูก บอกพ่อสิ โนลาพลวนได้ยินแว่วๆก็หันมาสอบถามลูกสาวตัวเอง แต่พอดาวรู้สึกตัวก็รีบปฏิเสธ แกล้งพูดไก่ด้วยการหาทางไปชมมหรสพโรงอื่นทันที เปล่าเปล่าค่ะ ดาวว่าไปดูลิเกดีกว่าค่ะพ่อ มโนลาพลวน ยังไม่ทันจะพูดอะไรกับลูกสาวก็ต้องเหลียวขางไปมองทางยอดเนินอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ เมื่อชาวบ้านบางคนร้องตะโกนบอกต่อๆกันด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แสงไฟ แสงไฟวิ่งลงมาจากยอดเนิน เฮ้ย มอเตอร์ไซค์กูว่าเป็นร้อยๆคันเลยมึง มโนลาพลวนยืนอ้าปากค้างจ้องมองดูแสงไฟไม่น้อยกว่า50 ดวง ซึ่งขณะนี้เคลื่อนที่ลงมาจากยอดเขาด้วยความเร็วสูง แต่อึดใจต่อมาสติของอดีตพระเอกมโนลาก็กลับคืนมาเป็นของตัวเองอย่างครบถ้วน ความไม่ชอบมาพากลทำให้โนลาพลวนต้องดึงปืนพกออกจากขอบกางเกงขึ้นมากระชับปืนอยู่ในอุ้งมือตามสัญชาตญาณและแวงภัย อึดใจใหญ่ๆต่อมาเสียงอันอึกทึกครึกโครมของเครื่องยนต์จักรยานยนต์ทั้ง 50 คันก็ดังแผดก้องอยู่ช่องทางเข้าของบริเวณงาน ชิบหาย นั่นมันขบวนรถมอเตอร์ไซค์แข่งวิบากของไอ้เหยี่ยวหน้าบอนนี่หว่า พอร่างของชายฉกรรจ์คนที่ขับรถนำหน้าสุดผ่านแรงไฟเข้ามาพอจำได้ถนัดตา สมุดมือปืนคนหนึ่งของโนราพลวนก็ละมาลักออกมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีดและก็ดูเหมือนไม่มีทางจะหยุดยั้งชายเจ้าของนามเหยี่ยวนาบอนซะแล้ว เพราะขณะนี้มันได้ขับรถห่อตะบึงขึ้นไปบนเวทีลำวงเล่นเอาทั้งนางลำและบรรดาชาวบ้านที่ซื้อตั๋วขึ้นไปไล่ลำถึงกับเผ่นหนีกันคนละทางสองทางด้วยความตกใจ จบตอนที่ 1 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 2 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ กองเชียร์อย่าหยุดร้องเพลงนะโว้ย ใครขืนหยุดกูจะให้พวกมึงไปเชียร์ในเมืองผี ชายฉกรรจ์สวมเสื้อและกางเกงที่ตัดเย็บด้วยหนังลูกวัวอ่อนทั้งชุด ซึ่งชาวบ้านให้สมญานามว่าไอ้เหยี่ยวนาบอน ที่ขณะนี้ควบมอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นไปบนเวทีลำวง โดยมีลูกน้องขับตามขึ้นไปอีก3 คันแหกปากตะโกนสั่งมิให้กองเชียร์ลำวง ซึ่งกำลังยืนอ้าปากค้างอยู่ด้วยความตกใจหยุดร้องเพลง และพร้อมกระดึงปืนคาร์บินติดลำกล้องและพานท้ายเสียสั้นจู แต่ทว่าแมกกาซีนชนิดโค้งซึ่งบรรจุกระสุนได้30 นัดที่เสียบอยู่ใต้ตัวปืนยาวเฟื้อยอันน่ากลัว ออกมาจากซองผ้าใบข้างๆตัวรถ และใช้มือซ้ายเพียงข้างเดียวยกปืนขึ้นกวัดแกว่งเหนือศีรษะ เล่นเอาเพลงเชียร์ลำวงซึ่งสะดุดไปชั่วคราวต้องกระหึ่มขึ้นมาอีก โดยเฉพาะคนตีโทนให้จังหวะ กระหน่ำฝ่ามือทั้งสองลงไปบนหนังหน้ากลองเหมือนกับให้โทนมันแตกออกเป็นเสียงๆสายตาจ้องดูมอเตอร์ไซค์ทั้ง4 คัน ที่ขณะนี้ยังขับขี่ได้แสดงการขี่ผาดโผนยกล้อหน้าชี้ฟ้าเหมือนกับไล่ลำของนักลำวงตีนไฟก็ไม่ปาน คราวแรก บรรดาชาวบ้านที่ยืนเบียดอยู่ข้างๆเวทีลำวงต่างแตกฮือไม่เป็นขบวน แต่พอเห็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ทำร้ายใครนอกจากจะโชว์ลวดลายการขี่ผาดโผนให้ทุกคนดูเป็นขวัญตาเท่านั้น กลุ่มคนที่แตกฮือก็เลยเปลี่ยนใจหยุดมองดูกันด้วยความตื่นเต้น ไม่เฉพาะแต่เวทีลำวงเท่านั้นแม้กระทั่งโรงลิเกก็โดนพวกสิงห์มอเตอร์ไซค์แล่นขึ้นไปร่วมแสดงด้วย ในขณะที่จันทโคลบเปิดพระอบพบนางมโนราพอดิบพอดี เฮ้ย นางมโนราสวยลากเลือดเลยเว้ย พอเห็นนางเอกลิเกที่แสดงเป็นนางโมลาสวยหยาดเหยิม สิงห์มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งก็ร้องตะโกนบอกเพื่อนๆอีก2 คน ซึ่งเพิ่งจะขับรถขึ้นไปติดๆเล่นเอาพรรคพวกร่วมทีมซึ่งเพิ่งมาเห็นหน้านางเอกลิเกดังกล่าวถนัดตาต้องร้องยุขึ้นมาด้วยความคึกคะนอง ถ้ามึงชอบก็เล่นบทโจรป่าแม่งเลยสิวะ ความหมายของมันก็คือยุให้เพื่อนฉุดนางเอกลิเกอยู่ไกลๆ เล่นเอามโนลาซึ่งกำลังถึงบทเจรจาอยู่พอดีถึงก็พูดไม่ออกเอาดื้อ ในช่วงจังหวะดังกล่าวนั้น บรรดาผู้ร่วมแสดงนาฏดนตรีที่รอคิวการแสดงอยู่หลังเวที ซึ่งมีทั้งโจรป่าฤาษีเป็นทั้งอาจารย์ของจันทโคลบตลอดจนตัวตลกและตัวโกงทั้งหลายแล ต่างก็โผล่หน้าออกมาจากหลืบข้างเวทีกันให้สลอนไปหมด เพราะทุกคนต่างตกใจที่จู่ๆหน้าเวทีทำไมถึงมีเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด มันฉุดนางเอกของเรา เอาแม่งเลย พอเห็นสิงห์มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ขับรถโฉบเข้าไปยื้อยุดฉุดแขนโมลาเท่านั้น ตัวโกงคนหนึ่งที่เล่นเป็นโจรป่าซึ่งสติดีกว่าเพื่อนก็เดาเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่ได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง จึงร้องตะโกนบอกพรรคพวกและกระโจนพรวดออกมาจากหลืบ โดยถือดาบที่ใช้สำหรับเล่นลิเกติดมือไปด้วย เฮ้ย ไอ้โจรป่าตัวจริงออกมาฉุดโนลาละเว้ย แม่งถือไม้จิ้มฟันออกมาด้วย พอเห็นโจรป่าถือดาบวิ่งออกมาจากหลืบข้างเวที โดยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ในเครื่องทรงประดับเพชรยี่เกวูบวาบวิ่งตามกันออกมาเป็นงูกินหาง สิงห์มอเตอร์ไซค์คนที่ยุให้เพื่อนฉุดนางโมลาก็ร้องบอกให้เพื่อนๆอีก2คนรู้ตัว พร้อมกันนั้นก็ดึงโซ่รถจักรยานยนต์ซึ่งมีความยาวไม่น้อยกว่า2 เมตรขึ้นมาพันกระชับกับฝ่ามือขวา ซึ่งมีถุงมือชนิดหนังหนาปึกสวมทับอยู่ แล้วกวัดแกว่งอยู่เหนือศีรษะด้วยสีหน้าทะมึงทึง ไอ้โจรป่าคนที่ถือดาบเพื่อหวังจะช่วยนางเอกประจำคณะ ที่ขณะนี้โดนกระชากขึ้นไปนอนพาดคว่ำหน้าอยู่บนถังน้ำมันของสิงห์มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งโดนฟาดด้วยแส้เข้าอย่างถนัดถนี สัญชาตญาณทำให้ไอ้โจรป่ายกดาบขึ้นกันเอาไว้ได้อย่างบุดบิด ปลายโซ่ก็เลยกระทบเข้าตัวดาบดังสนั่นความแรงทำให้ดาบหลุดกระเด็นจากมือและไอ้โจรป่าเองก็เสดแซดเข้าไปหาสิงห์มอเตอร์ไซค์อีกคนอย่างเสียหลักกระโดนโซ่จักรยานยนต์ฟาดโครมเข้าไปกลางหลังเสียงดังสนั่นถึงแม้จะมีเครื่องส่งลิเกสวมทับอยู่ก็ตาม แต่ความแรงของโซ่ที่ฟาดลงไปก็ทำให้เสื้อชุดลิเกของโจรป่าซึ่งรอจะออกแสดงตามคิวขาดแควกออกเป็นทางอย่างทันตาเห็น ไอ้โจรป่าแหกปากร้องจากออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่แล้วเสียงร้องก็ต้องหยุดชะงักไปเป็นปิดทิ้งเมื่อสิงห์มอเตอร์ไซค์คนดังกล่าวตวัดปลายโซ่ แล้วก็ชักกลับขึ้นด้านบนปลายโซ่ที่ออกแบบสร้างเป็นลูกตุ้มเล็กๆติดเหล็กแหลมรอบตัว ก็ฟาดเปรี้ยงเข้าไปณบริเวณลูกกระเดือกของโจรป่าผู้เคราะห์ร้ายเข้าอย่างจังเบอร์ ล่างที่กำลังยืนงอกองงอขิงล้มตึงลงไปดิ้นพลาดพลาดบนเวทีในตาทั้งสองเหลือกถลนเลือดทะลักออกจากคอหอยเหมือนกับท่อประปาแตกเพราะลูกกระเดือกโดนเหล็กแหลมจากลูกตุ้มเหล็กกระชากหลุดออกจากคอ มันก็เลยทำให้เสียงร้องที่ตะโกนผ่านหลอดเสียงต้องเงียบเสียงลงไปเป็นปิดทิ้ง ร่างของพรรคพวกที่นอนดิ้นพลาดพลาดเลือดทะลักออกมาแดงฉานทำให้ตัวประกอบของลิเกที่วิ่งตามกันออกมาจากหลืบเวทีต้องชะงักกึกไปตามๆกัน ไอ้ช้ำไอ้ช้ำมึงไม่น่าเลย โดยเฉพาะชายวัยกลางคนซึ่งแสดงเป็นตัวฤาษีถึงกับละล่ำละลักออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด สายตาที่จ้องจับดูร่างของเพื่อนร่วมทีมซึ่งนอนเลือดท่วมอยู่กับพื้นเวทีเบิกโพลงเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่ก็เป็นชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นพอตั้งสติได้ พวกตัวประกอบบางคนซึ่งมีความเป็นหัวหมายพอตัวก็กระโจนพรวดกลับเข้าไปหลังเวทีด้วยท่าทางรีบร้อน พอกลับมาอีกครั้งก็ถือปืนพกติดมือออกมาด้วย และโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงเขายกปืนขึ้นเล็งที่สิงห์มอเตอร์ไซค์คนที่ฆ่าเพื่อนเขาทันทีเล่นเอาจันทโคลบซึ่งวิ่งจูดไปแอบอยู่หลังหรือเวทีต้องร้องห้ามเสียงหลง อย่าไอ้หมน อย่ายิง แต่ดูเหมือนจะไม่ทันการเสียแล้วเพราะเจ้าตัวโกงเจ้าของนามไอ้มนซึ่งในชีวิตจริงก็เป็นสามีลับๆของนางโนลานางเอกลิเกซึ่งขณะนี้โดนฉุดขึ้นไปนอนคว่ำพาดหน้าอยู่กับบนถังน้ำมันของพวกสิงห์มอเตอร์ไซค์ ได้เหนี่ยวไกยิงออกไป2 นัดซ้อนๆ ถึงแม้จะเป็นลูกโม่แบบไทยประดิษฐ์ก็จริงอยู่แต่เดี๋ยวนี้ฝีมือนักทำปืนเถื่อนของไทยก็ไม่ใช่เหมือนอย่างแต่ก่อน ขนาดผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเขาเองยังทึ่งใจ และอยากจะชมในฝีมือช่างเถื่อนแห่งประเทศไทยมามากต่อมากนัก ดังนั้นประสิทธิภาพในการยิงจึงไม่แตกต่างกว่าปืนที่ผลิตจากต่างประเทศเท่าใดนัก และระยะเผาขนแบบนั้นแทบไม่ต้องเล็งก็ว่าได้พอสิ้นเสียงระเบิดของกระสุนปืนร่างของสิงห์มอเตอร์ไซค์ที่กำลังกวัดแกว่งโซ่อยู่เหนือศีรษะด้วยความคึกคะนองจึงเอียงวาบหล่นจากเบาะนั่งเหมือนกับนกปีกหัก มันก็เลยทำให้แฮนเดิลของรถซึ่งปราศจากคนบังคับเอียงคว่ำลงกระทบกับพื้นเวทีดังสนั่น เสียงปืนที่ดังก้องอยู่บริเวณเวทีลิเกทำให้ประชาชนคนดู ซึ่งคราวแรกยังมีพวกที่ใจกล้ายืนมองดูสิงห์มอเตอร์ไซค์ทั้ง3คันขึ้นรถไปร่วมแสดงด้วยความตื่นเต้นสุดขีด แต่พอเห็นเหตุการณ์รุนแรงจนกระทั่งถึงการฆ่ากันตาย กลุ่มคนดูก็แตกฮือเผ่นหนีจากหน้าเวทีอย่างชนิดตัวใครตัวมัน ไอ้มนตัวโกงแต่เสือกมีเมียเป็นถึงนางเอกลิเก หลังจากยิงสิงห์มอเตอร์ไซค์คนที่ฆ่าไอ้โจรป่าเพื่อนสีตัวเองคว่ำไปแล้วก็หันปากกระบอกลำกล้องปืนเข้าใส่สิงห์มอเตอร์ไซค์อีกคันซึ่งฉุดเมียตัวเองขึ้นไปนอนคว่ำพาดอยู่บนถังน้ำมัน พลางเหนี่ยวไกยิงออกไปอีกหนึ่งนัด แม่นเหมือนกับผีจับยัด ร่างของสิงห์มอเตอร์ไซค์ผู้เหิมเกริมโดนกระสุนเข้าไปที่ดวงตาข้างขวานัยน์ตาหลุดกระเด็นออกจากเบ้าอย่างทันตาเห็น ร่างที่กำลังนั่งอยู่บนเบาะผงะหงายหลังด้วยแรงปะทะของลูกกระสุน มือทั้งสองหลุดจากแฮนเดิลโดยมีร่างนางเอกล้มคว่ำตามลงไปอย่างน่ากลัวคอหักตาย พอเห็นเมียตัวเองหัวทิ่มผืนเท่านั้นตัวโกงประจำคณะแต่มีคารมดีสามารถจีบนางเอกได้เป็นเมียก็ผวาเข้าไปประคอง โดยลืมนึกถึงสิงห์มอเตอร์ไซค์อีกคันไปอย่างทันใจ ไอ้บอลระวังมันมีปืน เสียงร้องตะโกนเตือนจากชายในเครื่องทรงลิเกชุดฤาษีทำให้ตัวโกงรีบผละจากร่างนางเอก แล้วหันขวับเข้าไปหาร่างสิงห์มอเตอร์ไซค์ที่เหลืออยู่อีกคันด้วยสีหน้าเหี้ยมๆและก็ดูเหมือนว่าตัวโกงประจำคณะลิเกไม่ทันจะยกปืนขึ้นเล็งด้วยซ้ำไป สิงห์มอเตอร์ไซค์คันที่เหลือรอดชีวิตอยู่ก็ดึงปืนคาร์บินตัดลำกล้องและผ่านท้ายสั้นจูออกมาจากซองผ้าใบข้างๆถังน้ำมัน แล้วยิงแบบมือเดียวสองนัดซ้อนๆ กระสุนคาร์บินทั้งสองนัดเจาะทะลวงเข้าทรวงอกตัวโกง แรงปะทะทำให้ร่างของตัวโกงซึ่งเอียงคว่ำอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วหนีเร็วมันมีปืนกลมือ พอเห็นรูปร่างลักษณะของตัวปืนคาร์บินที่สิงห์มอเตอร์ไซค์คนที่ใช้ยิงไอ้มนตายถืออยู่ในมือเท่านั้น พวกเล่นดนตรีซึ่งคราวแรกต่างลุกฮือขึ้นมาทำท่าจะลุมกินโต๊ะพวกสิงห์มอเตอร์ไซค์ให้หมอบคาเวที ถึงกับหยุดชะงักเกิกบางคนที่เคยผ่านการเป็นทหารมาแล้ว และพอจะรู้จักประเภทปืนต่างๆได้พอสมควรก็ตะโกนบอกพรรคพวกด้วยความตกใจ มึงฆ่าพวกกูไปตีระนาดในเมืองผีซะเถอะมึง พอเห็นพรรคพวกร่วมทีมสิงห์มอเตอร์ไซค์โดนพวกลิเกยิงตายไปต่อหน้าต่อตาถึง2คนด้วยกัน ลูกน้องของไอ้เหี่ยวหน้าบอลก็ขี่รถลุยเข้าไปในวงดนตรีไทยที่แสดงประกอบการเล่นลิเก พลางเหนี่ยวไกปืนคาร์บินด้วยการยิงระบบมือเดียวเข้าใส่พวกดีดพิณพาทย์อย่างหูดับตับไหม้ เสียงรัวเป็นประทัดแตกเมื่อกระสุนจากคาร์บิน M2 ซึ่งมีคันบังคับการยิงแบบอัตโนมัติเต็มตัวถูกยิงกราดเข้าใส่พวกดนตรี ที่ขณะนี้บางคนหมอบติดกับพื้นเพราะวิ่งหนีไม่ทัน โดยเฉพาะคนตีกลองถึงกับมุดศีรษะหลบกับหลังของตัวกลองตามสติปัญญาส่วนคนที่ตีพิณพาทย์ถึงแม้จะกลัวตายแต่ก็อดที่จะเป็นห่วงเครื่องมือหากินของตัวเองไม่ได้ ทั้งที่กระโจนเผ่นหนีจนตัวปลิวก็ไม่วายที่จะอุ้มพิณติดมือไปด้วยมันก็เลยโดนกระสุนปืนคาร์บินเจาะเข้าไปที่กลางหลังล้มกลิ้งลงกับพื้น ทั้งพิณพาทย์และไม้ตีกระเด็นไปคนละทางสองทาง เสียงระเบิดอันทียิบของกระสุนปืนกล ทำให้คนที่ขวัญอ่อนอยู่แล้วผ่านจะช็อกตายเอาง่ายๆ ถึงแม้พวกลิเกเหล่านั้นจะเคยตีลันฟันแทงกับนักเลงผู้ชอบเบ่งดูฟรีหรือแซวกับคณะตอนไปเปิดงานแสดงตามที่ต่างๆมาแล้วก็ตามแต่ไม่เคยเจอของหนักประเภทปืนกลที่ยิงรัวอย่างหูดับตับไหม้แบบนี้มาก่อน ทุกคนจึงเผ่นกระเจิงลงจากเวทีอย่างชนิดไม่เหลียวหลัง มันก็เล่นเอาทั้งคนดูและคนเล่นเกือบจะเหยียบกันตายเอาเลยทีเดียวส่วนไอ้สิงห์มอเตอร์ไซค์เมื่อกราดยิงจนพวกลิเกเผ่นหนีจากโรงหมดแล้วก็สอดปืนคาร์บินใส่ถุงผ้าใบ แล้วเร่งเครื่องยนต์ผ่านรถกระโจนลอยละลิ้วจากเวทีโดยไม่ได้เสียการทรงตัวแต่อย่างใด จากนั้นก็ควบมอเตอร์ไซค์เข้าหาโรงหนังตะลุงซึ่งขณะนี้พรรคพวกสิงห์มอเตอร์ไซค์ซึ่งเพิ่งจะขับลงมาจากเนินเขาด้วยกันได้แยกย้ายกันอาละวาดจนทั่วบริเวณงานอยู่ก่อนแล้ว บัดดลนั่นเองก็ปรากฏเสียงปืนดังลั่นออกมาจากกลุ่มมือปืนที่คุ้มกันโนราพลวนกับลูกสาว การยิงกันอย่างบ้าดีเดือดทำให้ร่างของสิงห์มอเตอร์ไซค์ 2-3 คนที่กำลังขี่รถฉวัดเฉวียนอยู่ ผงะล่วงลงมาจากเบาะรถมองเห็นถนัดตาท่ามกลางแสงไฟอันสว่างไสวนั้น จอหนัง มันพังจอหนัง มันปล้นกล่องเงินบริจาค มันพังโรงหนังตะลุง ท่ามกลางความสับสนอลหม่านเสียงตะโกนของชาวบ้านก็ดังแซดขึ้นมาฟังไม่ได้ศัพท์ เล่นเอาเศรษฐีพลวนซึ่งถูกกลุ่มมือปืนฉุดเข้าไปอยู่ใต้ถุนโลงมโนราต้องบดกรามตัวเองด้วยความแค้นใจ เพราะคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะถูกหยามนำหน้าถึงขนาดนี้ จบตอนที่ 1 และตอนที่ 2 เลยนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ